กราบสวัสดีชาว FC Mobile ไม่ว่าจะเป็นสายฟรีสายเติมสายพาร์ททุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาอัปเดตทีมแล้วก็อัปเดต rank ของตัวเองนะครับนะแล้วก็ขออนุญาตจะมาพูดถึงนะครับในส่วนของเรื่องราคานักเตะนะครับสำหรับใครที่อยากจะเสริมทีมในตอนนี้นะครับ สมควรที่จะซื้อเลยหรือเปล่านะครับผมนะก่อนที่จะไปรับชมนะครับ ฝากพี่น้องช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไป แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
พี่ๆน้องๆท่านใดนะครับที่กำลังหาร้านเติมเกมนะครับต้องร้าน คุกกี้แลนด์ช๊อป เท่านั้นนะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายครับเติมสนุกไม่สะดุดต้อง คุกกี้แลนด์ช๊อป เท่านั้นครับราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
สำหรับพี่น้องท่านใดที่อยากจะเติมพาร์ทเติม เอฟ ซี Point หรือจะเป็นเพิ่มแรงมาสเคนนะครับร้าน Cookie Land Shop ยินดีให้บริการนะครับนะสามารถจิ้มลิงก์เพจที่อยู่ใต้คลิป หรือจะแอด ไอ ดี Line ไปสอบถามรายละเอียดกันก่อนได้เลยนะครับผมนะราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมโอเคครับก็เดี๋ยวจะขออนุญาตนะครับมาอัปเดตทีมให้กับพี่น้องได้ชมกันก่อนเลยนะครับผม โอ วี อาร์ ณตอนนี้ก็เป็น โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสาม เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนักเตะในทีมณตอนนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับเม็ดแดงทั้งทีมนะครับจะมีเม็ดส้มแค่ ซัมมอต้าตัวเดียวเท่านั้นนะแต่ว่า train ยังไม่เต็ม สามสิบ นะครับ ก็เท่าที่เหลือก็เหลือแค่ train นะครับตอนนี้ก็กำลังเริ่มซื้อตัวอะไรนะครับนะซื้อมาตีบวกแล้วก็ train นะครับผมสำหรับที่โอนเวลนะครับก็รอติดตามชมนะครับวันจันทร์นี้ที่จะมีอัปเดตไม่ว่าจะเป็นเรื่องนักเตะหรือจะเป็นเรื่องที่โอนเวลนะครับที่โอนเวลนะครับผมคาดการณ์ว่าน่าจะมาเป็นแบบรูปแบบการเอ่อเป็นแพ็คนะครับนะคือเป็นแพ็คให้ซื้อน่าจะประมาณนี้แหละแรกเริ่มนะครับผมนะแต่ถ้าเกิดว่าจบ part ดีดีเอเรามาไปแล้วนะครับนะอาจจะมีเข้ามาอยู่ใน part นะสำหรับที่โอนเวลนะครับก็เอาเป็นว่ารอติดตามชมนะครับนะสำหรับที่โอนเวลใครที่กำลังรออยู่เนาะเพราะว่าการถ่ายโอนเรื่องการ train นักเตะอะไรเนี่ยมันก็สำคัญนะครับผมเวลาซื้อขายนักเตะแต่ละทีนะครับมันก็เสียดายที่เอ่อเสียดาย train นะครับผมเอาเป็นว่าเสียดาย train นะครับผมนะอ่ะ ผมก็ตอนแรกนะครับกองหลังนะครับตำแหน่งเซนเตอร์ผมใช้มาควินยอสตัวฟรีนะครับผมก็เลือกที่จะไปซื้อตัวในตลาดมาตีบวกแล้วก็ขายเม็ดแดงไปนะครับไปจัดเปาโลมอนินี่เม็ดม่วงมาแล้วก็เอามัสเคนะครับตีบวก ใช้มัสเคตัวเดียวนะครับในการตีบวกก็สามารถขึ้นเม็ดแดงได้นะครับผมนะ ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็มีโยฮนคัพนะครับนะเดิมทีก็เป็นเม็ดม่วงนะครับผมก็ใช้มัสเคในการตีบวกนะครับตัวนี้ก็ใช้ไปสองตัวนะครับแต่ก็สามารถตีขึ้นเม็ดแดงได้นะครับผมที่เหลือก็ train ให้เต็มยี่สิบห้านะครับผมนักเตะในทีมนะครับนะตอนนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับผมนะคือณตอนนี้นะครับใน Manager ผมลองเล่นไปแล้วนะครับนะคือเปอร์ตี work rate สูงๆนะครับแต่ เอ่อวีล่านะครับ work rate จะกลางต่ำไหม เอ่ออ่ะกลางสูงนะครับนะก็คือจะเน้นตั้งรับนะครับนะ คือผมสังเกตมาหลายเกมแล้วนะครับนะคือเปอร์ตีนะครับจะเติมสูงมากๆเติมสูงแล้วก็ลงต่ำเติมสูงลงต่ำอย่างนี้นะครับแล้วขึ้นเร็วลงเร็วด้วยนะครับเวล่านะครับจะขยับขึ้นมายืน ซี ดี เอ็ม แทนเปอร์ตีนะครับนะคือมันจะเป็นลักษณะเงี้ยเวล่าจะอยู่อย่างเงี้ย บางทีก็ลงต่ำมาเงี้ย จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับสำหรับหมวด Manager นะอันนี้ผมแนะนำนะสำหรับใครที่ใช้เวล่าเปอร์ตีนะครับนะส่วนซินเนดินซีดานนะครับอันนี้ ในมุมมองผมนะจะว่ามันเก่งผมก็ว่ามันมันยังไงยังไงอยู่นะมันยังดูกักกักอยู่นะครับนะสำหรับซินเนดินซีดานนะครับนะแต่โดยรวมแล้วมันก็โอเคนั่นแหละนะมันเป็น โอ วี อาร์ สูงสุดแล้วนะครับมันก็น่าจะ work อยู่แล้วนะครับสำหรับซีดานนะครับผมนะเป็นตำแหน่ง ซี เอ็ม นะครับผมนะคือผมแนะนำนะครับเปอร์ตีเวล่านะครับใครที่ใช้อยู่นะครับบอกเลยว่าโคตรดีนะครับใน Manager เปอร์ตีจะขึ้นไปช่วยทำเกมบุกนะครับนะส่วนเวียร่านะจะลงมาช่วยเกมรับเนี่ยถือเป็นอะไรที่ดีมากนะครับผมถ้าลงบางทีก็ลงทั้งคู่แต่ถ้าขึ้นบางครั้งก็ถ้าเวียร่าขึ้นนะครับเปอร์ตีก็จะยืนอยู่ตรงเนี้ย คือรอช่วยเกมรับมากกว่านะครับผมอ่ะโอเคนะครับสำหรับการเสริมทีมสำหรับใครที่กำลังเล็งอยู่นะไม่ว่าจะเป็นเปอร์ตีหรือเวล่านะครับนะก็ถ้าชอบก็จัดได้เลยนะครับนะสำหรับเปาโลมานินี่ก็ถือว่าเป็นกองหลังที่น่าจะดีที่สุดแล้วนะครับผมอันนี้ก็ เอาเป็นว่านะครับเดี๋ยวหลังจาก re-rank เราค่อยมารีวิวให้กับพี่น้องได้ดูกันอีกครั้งหนึ่งกันแล้วกันนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปดูนะครับลำดับ rank ของเรานะครับว่านะตอนนี้นะครับ rank ของเราอยู่ประมาณไหนนะครับผมนะโหมดผู้จัดการทีมนะครับตอนนี้ก็อยู่โหมด แชมเปี้ยนนะครับลำดับอยู่ที่ สองพันแปด นะครับผมเดี๋ยวผมจะมาบอกเทคนิคการแก้นะครับผมนะก็ระยะเวลาอีกแค่แปดชั่วโมงเท่านั้นนะครับใครที่อยากจะลองแก้ดูก็ลองแก้ดูนะครับผมนะคือแรกๆนะครับเทคนิคที่ผมให้ไปนะครับมันตัน คือมันเล่นไม่ออกนะครับทำยังไงก็ไม่ชนะเสมอส่วนใหญ่จะเสมอถ้าแพ้ก็แพ้แบบ ราบคาบไปเลยอะไรประมาณนี้นะครับผมนะผมก็เลยพยายามปรับเปลี่ยนหาวิธีแก้มาแบบเรื่อยๆนะครับนะจนนะตอนนี้ก็เริ่มจะลงตัวแล้วนะครับแต่เดี๋ยววันจันทร์หน้ามันก็ปรับเปลี่ยนอีกแหละนะครับผมนะอ่ะ สำหรับเรื่องเทคนิคนะครับผมความเร็วอยู่ที่หนึ่งนะครับระยะทางการส่งบอลอยู่ที่หนึ่งนะครับแนวคิดการเล่นนะครับผมตั้งไว้ที่สมดุลนะครับแล้วก็การคุมตำแหน่งอิสระนะครับผม การบุกนะครับนะแนวโน้มการส่งบอลหนึ่งนะครับแล้วก็แนวโน้มการเปิดบอลหนึ่งนะครับแนวโน้มการยิงสามนะครับการคุมตำแหน่งอิสระนะครับผมนะแผน สี่ สาม Holding นะครับนะใครที่อยากจะลองแก้ดูก็ลองแก้ดูนะครับผมนะสำหรับใครที่ ใช้ไม่ค่อยได้ผลนะครับนะการกดดันอยู่ที่สองนะครับระยะห่างอยู่ที่หนึ่งความก้าวร้าวอยู่ที่สามนะครับแนวกองหลังเป็นคุมพื้นที่นะครับผมโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ต้องการที่จะแก้เกมในกรณีที่แบบว่าเราเสียเปรียบนะครับผมนะอ่าให้เราปรับนะครับแนวโน้มการส่งบอลมาที่สองนะครับแล้วก็สมดุลจากสมดุลจะเป็นการบุกนะครับนะอันนี้คือการแก้เกมนะครับนะปรับแค่สอง สองอย่างนี้ก็พอนะครับผมนะเอาเป็นว่าปรับแค่สองอย่างนี้นะครับผมนะที่เหลือก็เดิมๆนะครับให้เราปรับแค่นี้ก็พอนะครับดูรูปแบบเกมก่อนว่าเราเสียเปรียบหรือเปล่านะครับ ครึ่งแรกถ้าเราโดนยิงก่อนนะครับอย่าเพิ่งปรับรอดูครึ่งสองก่อนนะครับนะว่าเกมของเราจะดีขึ้นไหมนะครับถ้าไม่ดีขึ้นเราค่อยปรับนะครับผมโอเคนะครับสำหรับเรื่องเทคนิคการแก้เกมนะครับผมนะสำหรับแผน สี่ สาม สาม Holding นะครับผมก็พยายามปรับเปลี่ยนหาไปเรื่อยๆอยู่เหมือนกันนะครับนะอะไรดีก็พยายามแนะนำอยู่นะครับผมนะสำหรับคนที่จบอันดับ top top นะครับไม่ว่าจะเป็น top ห้าร้อย top พัน top อะไรก็ก็ช่างนะครับนะคือคนเขาขยันเล่นอยู่แล้วนะครับแต่สำหรับบางคนอาจจะไม่ได้ขยันเล่นนะครับผมนะเอาเป็นว่าก็ลองพยายามแก้แล้วก็พยายามปรับดูนะครับนะแต่ละทีมอาจจะไม่เหมือนกันนะครับต้องมีการแก้เกมหรือต้องมีการแบบว่าปรับเทคนิคเพิ่มเติมนะครับผมอ่า แล้วก็ในส่วนของ head to head นะครับผมก็ขอ เกาะท้ายกันแล้วกันนะฮะเกาะท้ายนะเพราะว่าโอ้โหตอนนั้นนะครับคือแบบล่วงแบบอยู่ๆนะแพ้แบบแพ้รัวๆเลยนะครับนะเนี่ย แพ้สามเกมสี่เกมสี่เกมติดนะครับผมนะอ่ะก็ตอนนี้ก็ ยังอยู่แชมเปี้ยนอยู่นะครับก็เอาเป็นว่าขอล้างท้ายไว้ก่อนกันแล้วกันนะสำหรับซีซั่นนี้นะครับไม่มีเวลาด้วยนะครับผมนะเวลาน้อยด้วยนะครับผม โอเคนะ วี เอส เอ นะครับนะก็ณตอนนี้ก็อยู่ตำนานหนึ่งนะครับผมนะก็ลำดับอยู่ที่ ห้าพัน กว่านะครับก็เล่นค่อนข้างที่จะยากนะครับนะแรงสูงไปนะครับก็ส่วนมากก็จะไปเจอโปรอีกแหละนะครับผมเล่นยากนะครับผมนะสำหรับโหมดนี้เนาะใครที่ขึ้นตำนานได้ขึ้นแชมเปี้ยนได้อันนี้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผมนะสำหรับใครที่มีเวลาเล่นนะครับก็เอาเป็นว่านะครับเสริมทีมให้ โอ วี อาร์ สูงๆเข้าไว้แล้วก็ train ให้เต็มนะครับแล้วก็มาเล่นได้เลยมาจัดหนักได้เลยนะสำหรับโหมด วี เอส เอ นะครับนะซีซั่นที่เก้าแล้วนะครับนะซีซั่นต่อไปก็ซีซั่นที่สิบนะครับผมนะโอเคครับก็ประมาณนี้นะไม่ว่าจะเป็นโหมดผู้จัดการทีมเรื่องเทคนิคนะครับผมก็แนะนำการปรับเปลี่ยนไปไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคประมาณนี้เนาะ แล้วก็นะครับสำหรับเมื่อวานนี้นะครับผมได้ทำการซื้อแพ็คในร้านค้านะจะเป็นหน้าแพ็คนี้เลยนะแพ็คขายดีที่สุดนะครับนะเดี๋ยวผมขึ้นรูปภาพให้ดูนะครับนะว่าผมได้นักเตะตัวไหนนะผมได้เป็นคริยันเอ็มบัปเป้นะครับผมนะในสำหรับแพ็คนี้นะ สำหรับใครที่อยากจะเติมแพ็คนี้นะครับ กดลิงก์เพจที่อยู่ใต้คลิปทักไปสอบถามรายละเอียดกับทางร้านได้เลยนะครับนะ ราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนะร้าน Cookie Land Shop นะครับฝากกันไว้ด้วยนะครับผมนะใครที่สนใจนะครับนะถือว่าวัดดวงกันไปนะผมก็ได้จากคิเลียนเอ็มบัปเป้มา สามร้อย เอ็ม เนี่ยคือแล้วก็เอาไปซื้อเสริมทีมนะครับผมนะโอเคนะครับประมาณนี้ ต่อไปนะครับขออนุญาตมาพูดเรื่องนักเตะกันบ้างนะครับตอนนี้ก็ สำหรับวันจันทร์นี้นะครับที่จะมีการอัปเดตอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าการนักเตะจะเข้ามาทั้งหมดเลยหรือเปล่านะครับนะถ้าเข้ามาทั้งหมดนะครับนักเตะเหล่านี้นะครับที่มีอยู่แล้วนะครับบอกเลยว่ามีผลกระทบมากๆนะครับยังไงก็ เกิดการเทขายแน่นอนนะครับสำหรับใครที่เสริมทีมนะครับผมแนะนำว่ารอให้นักเตะมันเข้ามาให้ครบก่อนแล้วค่อยซื้อทีเดียวนะครับนะคือให้ราคามันนิ่งก่อนนะครับนะรอดูตลาดมันก่อนว่าไอ้พวกเอ่อ ยู ที โอ ดี เอส เนี่ยราคาจะเปิดตัวมาเท่าไหร่นะครับก็รอติดตามชมได้เลยนะครับผมนะโอเคนะสำหรับเรื่องราคานักเตะนะเอาเป็นว่ารอดูเรื่องราคานักเตะกันก่อนนะครับแล้วก็ใครที่อยากจะซื้อตัวไหนก็สามารถจับจองกันได้เลยนะครับนะสำหรับคนที่มีงบเสริมทีมเยอะๆนะครับเอาเป็นว่ารอไว้ก่อนนะครับอดใจรอไว้ก่อนนะครับผมโอเคนะครับก็ประมาณนี้เนาะ ก็นักเตะในทีมที่ขายได้นะครับตอนนี้ก็มีเปาโลมาลดินี่นะครับซีนาดินซีดานนะครับวิล่านะครับนะเฟอร์จิลฟานไดนะครับเปอร์ตีนะครับซัมบอตตาซาร่านะครับแล้วก็เป็นฟองลิเบอรี่นะครับโคเบลแล้วก็เป็นคาร์ลอสอัลเบโตนะครับผมนะที่สามารถขายได้นะขายได้ทุกตัวเลยนะครับนะยกเว้นโยนครับนี่แหละนะครับผมแล้วก็ดันกีตสองตัวนะครับที่เราใช้งานอยู่แต่ว่าไม่สามารถซื้อขายได้นะครับผมโอเคก็ไม่เป็นไรนะครับนะ ประมาณนี้เนาะ ก็ตอนนี้กำลังซื้อตัวอะไรมา train อยู่นะครับนะเนี่ย พยายามซื้อเรื่อยๆนะเดี๋ยวที่โอนวิวมาแล้วก็น่าจะไม่ค่อยได้ซื้อตัวไหลสักเท่าไหร่นะครับผม โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับนะถ้าเกิดว่าใครมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับผมนะสำหรับพี่น้องท่านใดที่สนใจเติมเกมนะครับร้าน Cookie Land Shop ยินดีให้บริการนะครับสามารถกดลิงก์เพจที่อยู่ใต้คลิปหรือจะแอด ไอ ดี Line ก็ได้เช่นกันนะครับนะร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับเติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop เท่านั้นนะครับราคาถูกรวดเร็วแล้วก็ปลอดภัยแน่นอนนะครับผมนะฝากกันไว้ด้วยนะครับนะไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้าครับสำหรับ อี พี นี้ขอบพระคุณมากๆครับ